ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ
ทำไมทรงผมมันไม่ค่อยสวยเลยอะ
ก็เหมือนกัน
เขาบอกว่าแกนมีประโยชน์จริงไหม
แต่มีประโยชน์มากแกนป้าขายได้นะ
อย่างนี้ก็คือใส่กล่องขายได้เลยป้าเอ๋ขายผลไม้ป้าเอ๋ขายผลไม้อะไรบ้างอะครับ
ส่วนหลักจะเป็นแตงโมค่ะ
แตงโม
สับปะรด
ทำไมถึงขายผลไม้แค่สองอย่างล่ะครับ
ช่วงโควิดนี่มันขายของไม่ดีค่ะขายมากแล้วมันเน่าของอ่ะมันก็เสียค่าที่ค่าอะไรเนาะทุนมันเหลือน้อยเราก็ก็กู้มา
ก็ไปกู้นอกระบบเพิ่ม
กู้นอกระบบมา
เงินที่เหลือในแต่ละวันก็นิดหน่อยอย่างนี้พอเหรอครับ
ก็มันก็ต้องหมุนไปค่ะก็บางวันไม่เหลือเลยก็มีนะถ้าวันไหนฝนตกอะไรอย่างเงี้ยตอนหน้าฝนเนี่ยขายไม่ได้เลย
คุณป้าเนี่ยจะต้องมาขายของทุกวัน
ทุกวันขายทุกวันไม่เคยหยุดป่วยก็ต้องมานอนขายอยู่ตรงนี้
คือป้าเขาเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง แกก็เป็นโรคปวดแข้งปวดขาตามสไตล์ของคนมีอายุหน่อยนึง แล้วแกก็อ้วนด้วยอะไรเงี้ย แกก็เลยแบบจะค่อนข้างเดินลำบาก ลูกค้าน้อยลง แกก็เป็นหนี้ เป็นแม่ค้าเนาะ หาเช้ากินค่ำมันก็ต้องไปหยิบยืมเงินกู้เงินอะไรมาอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
ก็เมื่อก่อนก็ขายดีแหละพอมาโควิดมันก็ตามสถานการณ์น่ะก็เจอกันในตลาดทุกวันก็อย่างนี้แหละแกก็ค้าขายของแกไปอย่างเงี้ยพ่อก็หมุนตังค์ไม่ค่อยทันมั่ง
คุณป้าบอกว่าคุณป้าถึงขั้นที่จะคิดสั้นเลย
โควิดมันแรงมากใช่ไหมป้าก็ติดหนี้หมื่นห้าป้าก็ไม่มีเงินใช้ก็เลยหมื่นห้าเด็กมันก็มาเก็บเนาะมันก็ว่าเราเจ็บๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะทำยังไงเนาะมันมีหนี้สินเยอะแยะที่ที่มารุมเร้ามันช่วงนั้นมันไม่มีทางออกเลย ก็คิดว่าเออก็ขี่รถไปแล้วแหละจะไปโดดอะไรไปโดดสะพานอะไรที่ก็ไปแล้วแหละ ไปแล้วมานั่งคิดได้ว่าเออคนที่ก็ลำบากกว่าเรามันมีป้าก็ชอบดูโทรทัศน์ชอบดูโทรศัพท์เนาะเจอเด็กคนนั้นมาคิดได้ว่าเขาไม่มีมือเขายังเอาตีนเนี่ยมาคาบมาคาบช้อนกินข้าวแล้วรายการเนี่ยไปช่วยแล้วเขาบอกว่าขอเพียงให้เขียนมาใช่ไหม มีอะไรก็จะไปช่วยถึงที่อะไรเงี้ยป้าก็เลยตัดสินใจเออก็ลองเขียนดูนะป้าก็ไม่คิดว่าจะถึงวันนี้เหมือนกัน
จนเห็นหน้าผมคุณป้าถึงจะ
อ่ามันถึงมั่นใจเนี่ย
มั่นใจนะว่าผมมาช่วยนะ
ใช่ว่าใช่จริงๆค่ะ
ครับอ่า ป้าเนี่ยส่งข้อความ inbox มายัง Facebook Fanpage รายการของเราบอกว่าบ้านของคุณป้ากำลังจะโดนยึด
บ้านที่จันทบุรีค่ะเป็นบ้านของแฟน
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการกำลังจะยึด
ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ไงครับ
ตอนนั้นอ่ะกู้เงินมาให้ลูกเรียนพอเรียนจบแล้วหางานทำไม่ได้เพิ่งจะได้ทำงานแต่เงินเดือนน้อยยังช่วยเหลืออะไรแม่ไม่ได้และป้าก็ไม่มีเงินส่งค่ะ
คุณป้ามีลูกกี่คนครับ
มีลูกสองคนค่ะ
ทั้งหมดนี่คือการที่กู้มาเป็นทุนการศึกษาเพื่อส่งลูกเรียนทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ ใช่
โควิดมีมาอย่างเงี้ยก็ไปไม่รอดแล้วงานก็ไม่มีทำก็ถูกใจไม่รู้จะไปไหนมีแค่ช่วยเราได้มีอย่างเดียวนะทำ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 สู้สู้สู้ใจมันสู้อยู่แล้วเราจะไปทำอะไรให้ขึ้นมาได้อายุป่านนี้แล้ว
คุณป้านั่งขายของอยู่ที่ตลาดอย่างเงี้ยครับมองไปรอบๆเนี่ยมันมันไม่มีลูกค้าเลยมันไม่มีคนเลยอย่างที่ผมเห็นนะเนาะ
ตื่นนอนตอนเช้าป้าก็คิดเหมือนกันว่า เราอย่าท้อนะเราต้องเข้มแข็งนะเราต้องทนต้องสู้ต้องไปให้รอดและต้องสู้กับมันให้ได้ทุกอย่างมันจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง